อุ้ยแรงมาก <laughs> แต่มันก็คมจริงนะ ขอโทษทีค่ะ ขอโชว์หน่อย <laughs> อย่ามาโดนกรามตอนนี้นะคะ เพราะว่าแบบหน้าคมมาก เพื่อนก็จะบอกเลยว่าแบบอุ้ยทำไมถ่ายรูปมาแล้วเหมือนแบบมีฟิลเตอร์ติดหน้าอยู่ตลอดเวลาทั้งที่แบบใช้กล้องสดอะไรเงี้ย คือเราก็รู้สึกว่าอุ้ย Ulthera Prime ที่ SINOTA บอกเลยว่าไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ ผลลัพธ์ก็คืออยู่ที่ใบหน้าแล้ว เราจะหนีไปไหนได้ สวัสดีค่ะมีนนะคะ อายุ สามสิบเอ็ด ปีนะคะทำธุรกิจส่วนตัวแล้วก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เคยทำเครื่องยกกระชับมา เออมันสวยแค่ช่วงแรกๆ กระชับขึ้นนะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันอยู่ได้ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ กลับมาหย่อนคล้อยแล้วอะค่ะ แต่ว่าพอมาที่ SINOTA ค่ะ คุณหมอเขาจะแบบว่าเข้าใจปัญหาแบบใบหน้าของเราโดยจริง ๆ แล้วก็สามารถที่จะช่วยแบบแก้ปัญหาความหย่อนคล้อยที่มีน้องเขาก็จะมาแบบจริงหรือเปล่าสามสิบหรอแบบเหมือนแบบเออแบบไม่ถึงเลย คือทำมาแล้วหน้าก็คือยกจริง ใครก็จับโปะเราไม่ได้ มันยังดูสวยในแบบฉบับของเรา มันยังมีความเป็นธรรมชาติของเรา คุณหมอเก่งในเรื่องของการใช้ Ulthera Prime เก่งมากเลยนะ ดูหน้าจอตลอดแล้วเขาก็จะสามารถประเมินใบหน้าของเรา คือรู้สึกว่าคุณหมอใส่ใจมากๆ Ulthera Prime ที่ SINOTA บอกเลยว่าไม่เปลี่ยนใจแน่นอนค่ะ ผลลัพธ์ก็คืออยู่ที่ใบหน้าแล้ว เราจะหนีไปไหนได้ ยิงช็อตน้อยกว่าที่อื่นก็จริงนะ แต่ว่ามันเห็นผลกว่าจริงๆ ช็อตน้อยยกจริงต้องที่ SINOTA Clinic ค่ะ